สวัสดีครับผม มื้อนี้ พามากิน ไส้กรอกเขาครับมื้อนี้ครับ แซ่บๆครับ ไส้กรอกเขาเพียงเงาครับผม <laughs> ซื้อมา ครับ บ่พอร้อยเลยครับซื้อมาแค่หกสิบบาทนึง ครับ มื้อนี้เราสิมา เออ กินแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ร้อนๆครับ มาเด้อครับเด้อ บรรยากาศทุ่งนาครับ ครับ นี่ติดข้าวัดเสียกฟางบัดนี้ โอ้ กินกับน้ำจิ้มครับ แม่ค้าว่าน้ำจิ้มแซ่บอยู่ครับ <laughs> อืม ครับ อืมใส่ได้ครับ รสชาติ ครับ บักพริกแห้งทอดครับ เนื้อผักกาดหินกับกะหล่ำปี กับขิงครับผมอันนี้ขิงนี่นี่ครับ ก็เรียกขิง โดดพริกดิบครับ กะหล่ำปีแถมมาจาก ซื้อไส้กรอกนำแม่ค้านะครับ บ่ได้ย่างเองดอก บ่มีเตา <laughs> ครับผม ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ จักสิกินหมดบ่หมดครับ กล่องสะงะอยู่ กินบ่หมดก็สร้าง ถ้ากิน แล้วจักสิอยากกินข้าวแลงบ่ก็บ่รู้ โอ้อยากไล่เสียงรถเกียรติครับ พระเจ้าเกียรติ ขี้ดิน เมื่อนี้ป้าเราเอาขี้ดินมาลงครับ อยู่ไกลเสียงรถเกียรติปวดเพิ่นเกียรติขี้ดินใส่เฮียนเพิ่นครับจักเกียรติจังหยัง ผมบอกแม่ค้าเพิ่นว่า <coughs> บ่ต้อง ปาดออกว่าซั่น บ่ต้องตัดเป็นชิ้นว่าซั่นเอาเป็นแผงมาเลย <laughs> ซื้อนำเพิ่นยกแผงเลยครับ หกสิบบาท ที่จริงราคามันก็เกินหกสิบอยู่แล้วนะครับผมซื้อ มันก็สิ คือกินละสองบาทเนาะ มันก็สิ ราคาอยู่ประมาณหกสิบกว่าบาทนะครับ หกสิบกว่าเจ็ดสิบบาทละแต่ว่าเพิ่นแถมนะครับแถมบ่กี่ลูกอะ ครับเพิ่นแถมให้พร้อม แถมให้บ่กี่ลูกนะครับ ออกมาจากในเมืองกสินครับว่าหั่นเนี่ย ไปขี่รถเล่น ว่าจะไปหาซื้อกับข้าวคิดไปคิดมาแล้ววะ สิกินหยังวะซั่นดอก ก็เลยว่าคิดอยากกิน ไส้กรอกข้าวก็เลยซื้อมากิน <laughs> ให้มัน กินมันแล้วแลงโลดครับซั่นดอก ค่ำมาบ่ได้ซื้อกินอีกหรอก ผมก็เลยได้ซื้อมากินนะครับ ก็ตัดง่ายครับ ไส้กรอกไอ้แม่ค้าเพิ่นเฮ็ด มียิ่งมันขายเขาเจ้าขายอยู่แถวบขสนะครับ บขสกาฬสินธุ์อยู่หน้าร้านเซเว่น เลยจอดซื้อของเขาเจ้า ซื้ออุดหนุนเขาเจ้า ฝากบอกเพิ่นนำว่า เบิ่งคลิป YouTube ผมนำเนี่ยแหน่เด้อว่าซั่นผมวางสิครับ <laughs> เพิ่นว่าสิเข้าไปเบิ่งให้อยู่ <laughs> คลิปนี้แหละครับที่ผมกินไส้กรอกเขาล่ะ ที่ผมซื้อนำเพิ่นนะครับแม่ค้าเพิ่นสิเบิ่ง นำพร้อมนะเบิ่งคลิป YouTube ผมพร้อมครับ เพิ่นว่า กินนั้นเป็นตาแซ่บเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> กินได้เป็นตาคนอยากกินนำเด้อว่าซั่นนะครับแม่ค้าเลา เลาเว้าครับ ที่จริงต้องใส่กรรไกรตัดเนาะครับแต่แม่ค้าเราสิใส่กรรไกรตัดเด้ครับเพิ่นสิบ่ได้ใส่มีด ใส่กรรไกรตัดจัดๆๆๆเลย ตัดเป็นข้อเป็นข้อ หมักพริก หมักพริกก็กินดีอยู่ เนี่ยติดหนวดเสียกฟางบัดนี้ <laughs> แม่ค้าใส่เสียกฟางมัดเพิ่นว่าไส้กรอกเพิ่นเฮ็ดเอาเองเด้อครับ <coughs> ไส้กรอกเพิ่นเฮ็ดเอาเอง ของคนกาฬสินธุ์เฮานั่นล่ะขายนี่นั่นเพิ่นขายอยู่รอบบขสครับ รอสถานีขนส่ง นี่แม่ค้าเจ้าเดียวล่ะขายซุมื้ออยู่นั่น ขี่รถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นน่ะ บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นจักเที่ย ก็จะซื้อน้ำเพิ่นนี่แหละครับเที่ยวแรก ไม่ได้ขี่รถผ่านหน้าเพิ่นซื่อ ผมว่ามัน โดนที่แล้วว่าได้กินที่นึง <laughs> ใส่กวากเขาครับ ครับ ใหญ่จัดงามๆครับ ผัก กินก็บ่ค่อยกิน กินแต่ผักกะหล่ำส่วนมาก ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเราขายไส้กรอกเขาเราเอาแต่ผักกะหล่ำปีครับ <coughs> ให้กิน ส่วนมากซุม ผักแนวอื่นผักแบบนี้เพิ่นก็บ่ค่อย เอาให้ลูกค้ากินหรอกครับ ส่วนมากเพิ่นมีแต่ผักกะหล่ำ กับบักพริกดิบ กับขิงครับ ไปกินอยู่ไสส่วนมากก็เห็นแต่เขาเจ้าเอาแต่ผักกะหล่ำปีแหละ แต่รสชาติใช้ได้อยู่ครับบ่เปรี้ยวเด้อครับ ว่ารสชาติบ่เปรี้ยว มันเป็นแบบว่าใช้ได้อยู่ ครับ แต่ว่าบางเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดรสเปรี้ยวๆนะไส้กรอกเขาครับแต่ว่าผมบ่มักอีหลีรสเปรี้ยว หาเงาอยาก โอ้กินกับบักพริกแห้งทอดนี่ แซ่บขนาดครับ น้ำจิ้มก็แซ่บเพราะน้ำจิ้ม ครั้งแรกไปซื้อน้ำเพิ่นวังได้เดครับแม่ค้าเพิ่นได้ซิมก่อนเลยครับหน่วยหนึงว่าซั่น ไปซิมก่อน เพิ่นว่า ผมก็เลยซิม เพิ่นว่าซิมลองเบิ่งว่าซั่นสิถูกใจเจ้าบ่ซั่นเพิ่นว่ามันบ่สมเด้ว่าซั่น ผมก็เลย ซิมเบิ่งเพิ่นให้ซิมฟรีนะครับหน่วยหนึง ลูกลูกเดียว <laughs> ไปซิมเบิ่งลูกหนึง กินเบิ่งก็เออก็ว่าแซ่บเด้อผมผมก็ว่าจั่งซี้แหล้วครับ เออผมคิดว่าแซ่บอยู่ ใช้ได้ ก็เลยซื้อนำเพิ่นมากินนะครับ ลองกินขิงมากัน ขิงก็หอมดีเลย อืมน้ำจิ้มก็เหนียวดีครับ รสชาติแซ่บใช้ได้ อยากมีกรรไกรตัดมันอยู่ครับใส่กรรไกรตัดจัดจัดเอา คือสิดีอยู่ผมว่า ซุมเด็กน้อยครับแถวบ้านหนองบัวหน่วยถ้าแถวนี้ครับ <coughs> คนบ้านผมก็มีขี่รถผ่านไปผ่านมาแถวนี้ คนอยู่ใกล้บ้านเกิดผมแหละ ซุมหมู่บ้านแถวนี้ครับ เขาเจ้ารู้จักช่องผมอยู่ บางคนเขาเจ้าก็เบิ่งให้อยู่ ติดตามให้อยู่ โอ้ยหนอ หมดบ่น้อ <laughs> ก็บ่หมดก็คือว่าล่ะครับก็ เหลือก็เอาไว้แต่กินมื้อต่อไปครับเอาไว้แต่อุ่นต่อ เอาไว้แต่ ย่างกินต่อก็ได้ครับ <coughs> ก็กินบ่หมด เพราะผมบ่ได้กินหมดเสมอไปครับถ่ายคลิป YouTube ก็บ่ได้หมายถึงว่าสิกินหมดเสมอไป เราก็ต้องเหลือไว้แต่กินมื้อต่อไปนำครับ เนาะบ่แม่นว่าสิกินหมดคาบเดียวครับ ผมก็รู้จักอยู่ดอกครับเพราะว่ามันประหยัดอยู่ประหยัดกินครับ เราก็บ่แม่นคนร่ำรวยครับคนจนเนาะ เราก็ต้องประหยัด ใช้ ประหยัดอยู่ประหยัดประหยัดกินนำพร้อม อันกะว่าเรากินพอกินอิ่มครับอิ่มแล้วเราก็เซากินครับ กินพริกทอด พริกแห้งทอด ก็กินเข้าไปก็เข้ากัน แต่ก็เผ็ดดีแล้วครับ ทอดพริกแห้งวังได้ๆนี่ครับ ร้อน เก็บสิตักขึ้นบ่ทันย้านมันไหม้ ทอดใส่น้ำมันพืช ต้องฟ้าวตักขึ้นมาครับ โอ้เอาไว้แค่นี้แหละครับผมเนาะ สวัสดี สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วครับ <laughs> กินบ่หมดดอก เอาไว้แต่กินมื้ออื่นต่อหรือไว้เอาไว้แต่กินยามใดอยากค่อยกินต่อครับ เดี๋ยวนี้อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วครับผม เนาะ จังไดกะ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ จะไม่เง่าหวด สำหรับคลิปนี้น้องลาท่านผู้ชมลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ